คนที่ทำ muscle up ได้ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำ slow muscle up ได้นะครับผมเพราะ slow muscle up เนี่ยไม่ใช่ท่าที่ง่ายเลยนะครับผมก็พยายามฝึกตอนนี้ได้ประมาณเซตละครั้งนะครับผมยากมากๆเลยหวังว่ามันจะได้ 5 ครั้งนะครับผมทีแรกเนี่ยผมอยากจะถอดใจนะบอกตรงอยากถอดใจที่จะเอา 3 ครั้งพอได้ไหมนะครับผมแต่ลั่นวาจาไปแล้วนะครับ5ก็ต้อง5สวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง toom Style นะครับผมวันนี้เนี่ยผมมี challenge มาให้ตัวเองอีกแล้วนะครับผมนั่นคือผมจะฝึก slow muscle up นะครับผม slow muscle up เนี่ยนั่นก็คือการที่เราทำ muscle up แบบช้าๆไร้แรงเหวี่ยงนะครับผมซึ่งมันจะใช้กล้ามเนื้อและก็ใช้ตรง forearm เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมคนที่ทำ muscle up ได้ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำ slow muscle up ได้นะครับผมเพราะ slow muscle up เนี่ยไม่ใช่ท่าที่ง่ายเลยนะครับผมแต่การที่จะทำ slow muscle up ได้เนี่ยก็แนะนำว่าควรจะทำ muscle up ธรรมดาให้ได้ก่อนนะครับผมซึ่งตอนที่จะเริ่มฝึกตอนแรกๆเนี่ยผมจะแนะนำเทคนิคในการฝึกพวก slow muscle up หรือ ring muscle up ก่อนนั่นคือเทคนิคของการ false grip ปกตินะครับผมเราจับบาร์แบบนี้ใช่ไหมให้ข้อมือมันตรงธรรมดาแล้วก็ muscle up ขึ้นไปปุ๊บแต่การฝึก slow muscle up หรือว่า ring muscle up เนี่ยเราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า false grip false grip นี่คือการทำข้อมือประมาณนี้นะครับผมแล้วบาร์เนี่ยจะอยู่ช่วงตรงข้อมือของเราเลยนะครับผม ring ก็เช่นกันจะอยู่บริเวณข้อมือของเรานะครับผมพอดึงแล้วเนี่ยมันจะให้บาร์เนี่ยลงไปค่อนข้างที่จะลึกกว่าและมันจะ transition ตัวเองได้ง่ายกว่านะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราจับแบบ muscle up ธรรมดาแล้วเราทำแบบ slow muscle up เนี่ยผมบอกเลยว่ายากมากๆต้องเป็นคนที่แข็งแรงมากๆถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับผมเพราะงั้นเทคนิค false grip เนี่ยจะง่ายมากกว่านะครับผมในการฝึก slow muscle up และก็ ring muscle up นั่นเองนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะฝึกทำให้ false grip ผมแข็งแรงก่อนนะครับผมโดย 2 ท่าที่ผมจะฝึกนั่นก็คือ false grip hanging นะครับผมก็คือแค่ทำ false grip อะแล้วก็ห้อยตัวค้างไว้นะครับผมส่วนท่าที่ 2 ก็จะเป็น false grip pull up นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะลอง slow muscle up ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าได้ยังไงบ้างนะครับเทคนิคนะครับผมที่ผมศึกษามานั่นคือพยายามให้มือเราเนี่ยแคบนิดนึงนะครับผมแล้วก็ false grip เนาะให้ข้อมืออยู่บนบาร์นะครับผมแล้วก็กำบาร์แน่นๆรวมถึงหนีบศอกติดลำตัวนะครับผมเพื่อที่จะ transition ได้ง่ายนะครับถ้าเกิดกว้างเนี่ยมันจะ transition ยาก เฮ้ยได้แล้วเนี่ย เฮ้ย เอา ทำไมมันได้อ่ะ ทำไมมันได้ เดี๋ยวก่อน ได้เฉย ผมงง นี่เป็นการฝึกครั้งแรกจริงๆนะครับผมนี่คือการฝึกครั้งแรกทุกคนผมจะลองอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดมันได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป้าหมายเลยโดยการทำให้ได้จำนวนครั้งมากขึ้นนั่นเองนะผมงงมากตอนนี้ โอเคคือได้นะครับผมแต่ยังไม่ดีเท่าไหร่เอาเป็นว่าผมจะทำ challenge นี้ต่อไปเป้าหมายคือไม่ใช่แค่ได้แล้วผมว่ามันได้ไปแล้วนะครับผมจะทำให้ได้ประมาณ5ครั้งแล้วกันคือความยากของ slow muscle up เนี่ยไม่ได้อยู่ที่จะดึงขึ้น ในทีเดียวนะครับผมความยากของมันคือการทำต่อหลังจากนั้นนั่นเองเพราะว่าจังหวะที่เรา transition ลงมาเนี่ยมันยากมากๆนะครับผมมันใช้พละกำลังสูงมากๆถ้าเกิดเราไม่แข็งแรงพอนะผมเราจะสูญเสียการ foregrip จากที่อยู่อย่างนี้ใน rep แรกที่ขึ้นไม่ได้พอจังหวะลงมาปุ๊บข้อมือเรากลายเป็นเหลือแบบนี้ทำให้ rep ต่อไปเนี่ยมันขึ้นไม่ได้เพราะงั้นผมจะฝึกให้ได้จำนวนครั้งที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเควันนี้ฝึกตามเป้าก่อนนะก็คือเป็น foregrip hanging แล้วก็ foregrip pull up นะครับผม Let's go ได้แค่แป๊บเดียวนะผม คือมันใช้ forearm เยอะมากตะกี้ผม warm มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมต้อง warm พวกข้อมือให้ดีก่อนนะครับผมสำคัญมากๆเลยนะผมอย่าเพิ่งรีบร้อนนะ warm up ไปดีทำให้ข้อมือแข็งแรงแล้วการฝึกของเราจะดีและปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับผม Let's go โอเคทุกคนวันแรกนะครับผมก็ถือว่า challenge ประสบความสำเร็จก็คือสามารถทำ slow muscle up ได้แบบงงๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมยังทำท่าที่บอกไปเนี่ยยังได้ไม่ดีนะทั้ง hanging ทั้ง pull up นะครับผมเนื่องจากเราไม่เคยได้ฝึกนะผมพวก forearm พวกข้อมือเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงพอที่จะรับในการฝึกท่าพวกนี้สักเท่าไหร่นะอย่างวันนี้เนี่ย hanging เนี่ยผมได้ประมาณสักสูงสุดสัก10วิได้อาจจะไม่ถึง10วิดีนะผมปวดเลยครับแบบมันไม่ไหวนะผมมันรับไม่ไหวพอสักพักมันก็จะเริ่มคลายดูจากการ foregrip นะครับผมก็คือแบบล้มเหลวไปแล้วก็ pull up เนี่ยได้คือติดต่อกันได้2ครั้งนะครับผมแต่ว่าพยายามทำให้ได้ประมาณ5หรือ6ครั้งต่อ1เซตนะผมไม่ไหวก็ลงมาพักก่อนแล้วก็ ค่อยเริ่มใหม่นะครับผมอาจจะไม่ได้ฝึกทุกวันนะแต่ว่าน่าจะฝึกเป็นวันเว้นวันนะครับผมเพื่อที่จะให้ forearm เนี่ยได้พักก่อนเนื่องจากการฝึกโปรแกรมใหม่แบบนี้เนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อที่ใช้เนี่ยมันปวดแล้วก็ใช้การ recovery นานขึ้นนะอาจจะพักพรุ่งนี้แล้วก็เจอกันวันถัดไปนะครับผมโอเคผมเจอกันฮะ วันนี้วันที่2นะครับผมก็นี่แหละผมก็พยายามฝึกตอนนี้ได้ประมาณเซตละครั้งนะครับผมยากมากๆเลยแล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าสู่การฝึกเพื่อเติมกล้ามเนื้อนะครับผมซึ่งผมก็ไปศึกษาเพิ่มมาสิ่งที่สำคัญในการฝึกเลยคือจะเป็นในส่วนของตอนจังหวะที่เราฟลิปตัวขึ้นแบบเนี้ย จังหวะนั้นคือจังหวะที่ยากมากจำเป็นต้องฝึกนะครับผมก็จะฝึกทั้งพาขึ้นแล้วก็พาลงนะครับผมก็แค่อยู่ในระดับนิดเดียวแต่ก็ไม่รู้ว่ายังทำได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวจะต้องลอง นะครับผม การ transition นั้นถือว่ายากมากๆเลยแหละครับผมพอผมกระโดดขึ้นไปเนี่ยแล้วจังหวะที่ต้านลงมาเนี่ยเราสามารถที่จะต้านลงช้าได้แต่ไม่สามารถที่จะพากลับขึ้นมาได้นะผมค่อนข้างยากเลยเพราะงั้นเนี่ยผมก็จะพยายามฝึกต่อไปเอาเท่าที่ได้นะผมขึ้นไม่ได้ก็เอาแค่ลงอย่างเดียวนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะฝึก hanging แล้วก็ pull up ต่อนะครับผมแล้วพรุ่งนี้จะพักอย่างแน่นอนนะครับผมไม่ไหวแน่ๆนะครับผมการพักสำคัญมากๆนะพวกที่มันเป็น skill ที่ยากๆแบบนี้ฝึกวันเว้นวันดีสุดนะครับผมหรือวันเว้น2วันก็ได้นะครับผมแต่ไม่ฝึกทุกวันนะไม่ดีพยายามอ่านร่างกายตัวเองให้ดีแล้วก็ฝึกตามที่ตัวเองไหวนะครับผม
Hey, make sure you run this back so we know it's real. I'm trying to go half on a plot of land with the Brody. Yours truly, Young Apollo.
I only hit you when I want some. Fucked up till you realize all I wanted was you. You only hit me when you fucked up.
ตอนนี้ผมบอกเลยว่าล้ามากๆนะ forearm ตึงไปหมดแล้วนะครับผม โอเคครับผมไว้เจอกันวันถัดไปนะ ครับ
All I wanted was you. You only hit me when you fucked up. Love drunk cause you realize all I wanted was you.
I be like, baby, don't do that. You press my buttons, you know better. Depending on where my mood at. What's so fucked up, I just might let her. We done weathered plenty weather.
โอเควันที่ 4 นะครับผมจับ trick ได้บางอย่างนั่นคือมันจะมีฝึก 2 อันใช่ไหมอันนึงเนี่ยผมเนี่ยเอาบาร์มาตั้งตรงข้อนี้เลยแล้วดึงขึ้นไปอ่ะมันจะทำได้ง่ายกว่านะครับผมกับอีกอันนึงคือฝึกแบบ false grip บาร์เนี่ยจะกำมาตรงมือเนี่ยแล้วข้อมืออยู่แบบนี้ แต่บาร์อยู่นี้นะมันขึ้นได้ยากกว่านะครับผมซึ่งถ้าแบบให้ดีจริงๆอ่ะมันต้องฝึกแบบ false grip นะครับผมให้บาร์เนี่ยอยู่ตรงมือมันจะดีกว่านะครับผมซึ่งในความเป็นจริงเวลาเราไปฝึกจริงๆเนี่ยเราจะต้องกำบาร์มันมากกว่าพอเราอยู่ตรงข้อเนี่ยตอนที่เราจะขึ้นไปแล้วเนี่ยแล้วเราจะไปเป็น dip มันจะยากนะเพราะเราต้องเอาพุงเนี่ยตั้งบนบาร์แล้วก็เปลี่ยนมือมาจับบาร์นะครับผมมันค่อนข้างลำบากนะครับผมขึ้นได้ก็จริงแต่ลำบากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝึกแบบ false grip แล้วขึ้นให้ได้นะครับผมไปลุยครับ
Nah, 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 no. Yeah. Oh, I can't let them take my soul. Nah, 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 no. Yeah. I can't let them take my soul. Nah, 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 no. Oh, I can't let them take my soul. Nah, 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 no. See, we was cool right before he hit the fence. But he hit the fan when I got him down at a pinch. But I took a break, I had to leave and go get cleansed. God forgive me for all my sins. I can't say these hoes, cause my last name ain't Kent. Cooking on the stove, that's the way he paid the rent. Working on the pole, that's the way she paid tuition. Better watch your soul, cause you know they trying to get it. Yeah, yeah. I learned my right from wrong on the song. I let my heart bleed on my sleeve through microphones. I'm trying to right my wrongs by writing out my wrongs. Ran through a check, cause it's hard to live off bread alone. So if you see me slipping, yeah, let me know. Cause it ain't the end of times yet, I know, but it's getting close. Yeah, I need my space to breathe, that's why I be going ghost. I ain't trying to stay up on that wide road. Cause I can't let them take my soul. Nah, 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 no. Oh, I can't let them take my soul. Nah, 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 no. I can't let them take my soul. Nah, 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 no. Oh, I can't let them take my soul. Nah, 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 no. They thinking I'm bluffing, but I promise I do it. That K got a drum, like murder and booming. Sending you vert if I get my little Uzi. They thinking I'm crazy, I'm gon' see you to hate this. People I'm saying get what I'm painting. A picture big, I call it little baby. If I'm on the board, then we playing chess. If you on my way, you gon' need a vest. Act big, you might get stretched. All your gun talk, I ain't impressed. My 45 seen real traffic. That's Dallas, Texas. My little partner called her body for a Maserati. He told him get up out the car, hit him with the shotty. That 12 gauge gave him life in the 12th grade. I tried to write him, but we ain't on the same page. I caught him slipping. I just had to let him know it ain't the end of times yet. I know, but it's getting close. These demons really out to get you, so you better guard your post. There's certain things I could probably let go, but I can't let them take my soul. Nah, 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 no. Oh, I can't let them take my soul. Nah, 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 no.
I can't let them take my soul. Nah, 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 no. Oh, I can't let them take my soul. Nah, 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 no.
วันที่ 10 นะครับผมได้สูงสุดคือ4ครั้งแล้วนะครับผมใกล้เข้ามาทุกทีแล้วก็ใน4เซตที่ผมฝึกเนี่ยเซตแรกได้2ครั้งนะครับผมเซตที่2ได้4ครั้งเซตที่3ได้2ครั้งแล้วก็เซตที่4ได้3ครั้งนะครับผมคือได้จำนวนครั้งมากขึ้นเรื่อยๆนะจากวันแรกๆเนี่ยได้แค่เซตละ2ครั้งเองถือว่าดีขึ้นแข็งแรงขึ้นมาก ไปเอาละทุกคนครับวันนี้วันที่12แล้วนะครับผมก็ใกล้ขึ้นมาทุกทีนะวันนี้ก็หวังว่ามันจะได้5ครั้งนะครับผมทีแรกเนี่ยผมอยากจะถอดใจนะบอกตรงอยากถอดใจที่จะเอา3ครั้งพอได้ไหมนะครับผมแต่ลั่นวาจาไปแล้วนะครับ5ก็ต้อง5คือตอนนี้เนี่ยผมฝึกโดยที่ผมใช้ wrist strap แล้วด้วยนะครับผมที่พันข้อมือนะเพื่อที่จะ ป้องกันการบาดเจ็บนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าการฝึก slow muscle up เนี่ยมันใช้พวกข้อมือค่อนข้างเยอะนะผมก็เลยป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีแบบเจ็บๆบ้างนะครับผมผมจะทำให้เต็มที่นะครับผมหวังว่าได้5นะโอเค let's go ยังไม่ได้ ยัง4อยู่ เดี๋ยวผมจะลองอีกที เรียบร้อยครับผม ไม่ไหว เดี๋ยวจะมาลอง ครั้งหน้าอีกทีหนึ่งวันนี้ก็ฝึกเหมือนเดิมนะครับผมฝึกต่อไปเหมือนเดิมพอเราฝึกแบบสม่ำเสมอมันพัฒนาได้ดีนะได้ไวขึ้นด้วยนะผมจากแค่แบบ1ที2ทีตอนนี้ก็มา4แบบเกือบ5แค่นิดเดียวแหละถ้าทั้งหมดผมยังฝึกเหมือนเดิมทั้งหมดนะเพียงแต่พยายามทำให้จำนวนครั้งมากขึ้นหรือว่าได้นานขึ้นนะครับผมโอเคไว้เจอกันวันถัดไปนะครับบาย ก็ยังได้4อยู่นะ5เนี่ยเกือบได้นิดเดียวแต่ผมจะลองอีกทีหนึ่งนะครับผมยากเย็นจริงๆนะอีกแค่ทีเดียวเนี่ยยังเพิ่มขึ้นมาไม่ได้แต่ตะกี้เนี่ยที่สังเกตก็คือที่สุดท้ายเนี่ยที่กำลังขึ้นที่5เนี่ยสูญเสียการ fall grip นะครับผมเหมือนกับมันเลื่อนพอมันล้าครับผมมันก็จะเลื่อนเป็นธรรมดาผมคิดว่าเป็นได้นะผมคิดว่าผมทำได้นะแต่เดี๋ยวผมจะพักให้มัน fresh กว่านี้นิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะลองใหม่นะ Yes! Yes! Yeah! ทำได้แล้วครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็เป็น challenge ที่แบบสนุกมากแล้วก็ท้าทายตัวเองมากๆนะเพราะว่า slow muscle up เนี่ยเป็นท่าหนึ่งที่ผมอยากทำได้มานานมากแล้วผมอยากฝึกมากๆพออยากเริ่มฝึกยิมปิดโควิดมาผมก็ ไม่ได้ฝึกแต่แบบเอ๊ะขึ้นมาได้ว่าเราก็มีบาร์ สามารถฝึกได้เพียงแต่ท่าที่ผมฝึกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ท่าที่แบบดี 100% เพราะว่าผมยังทำเป็นแบบ L sit muscle up อยู่ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดผมไปฝึก slow muscle up แบบขาตรงแบบบาร์สูงๆเนี่ยผมจะทำได้ดีหรือเปล่าหรือทำได้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะไม่ได้ทดลองจริงก็ผมสามารถที่จะฝึกได้แค่แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวไว้แบบได้ไปฝึกบาร์ที่ไหนที่สูงๆนะผมจะลองทำแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะในพวก IG ต่างๆนะว่าผมสามารถทำได้ไหมแต่ว่าเอาเป็นว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยผมสามารถทำได้ถึง5ครั้งเลยนะผมกว่าจะได้ก็14วันนะครับผมแต่สนุกมากเป็นท่าที่แบบผมชอบมากๆนะมันสร้างความแข็งแรงผมเยอะมากแล้วก็ผมรู้สึกได้เลยว่าทั้งแกนกลางลำตัว forearm ข้อมืออีกอย่างหนึ่งคือ tricep ใช้พลังงานของ tricep สูงมากๆนะผมเอาว่าเดี๋ยวเพื่อนๆใครทำ muscle up ได้แล้วนะก็ลองฝึกดูนะแล้วก็เวอร์ชันที่ผมทำได้ตอนนี้ก็คือผมเอาบาร์เนี่ยไว้ที่ข้อมือเนาะมันจะง่ายกว่าจากแบบ floor grip แบบ floor grip เนี่ยจะยากกว่านะผมไว้ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองฝึกในรูปแบบที่มันยากขึ้นนะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็พอใจมากๆนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคนที่สนใจอุปกรณ์ต่างๆในการฝึกออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็น wrist wrap นะครับผม resistance band บาร์ไม้ gymnastic ring massage ball เสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับผมก็สั่งที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย